สวัสดีครับวันนี้วัน มาเที่ยวสวนทุเรียนลุงวฤทธิ์นะครับที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุเรียนก็ จะใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันถึงปลายฤดูแล้วเข้า ก็ยังพอมีกินอยู่ครับตอนนี้มาที่สวน ลุงวฤทธิ์นะครับ มาจาก วารินอุบลนะครับมาเยี่ยมชมสวนตอนนี้ทุเรียนก็เหลืออยู่ไม่มากครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับก็เหลืออยู่ประมาณ นี่ครับ
ชอบกินกล้วยใช่ไหม
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน ซื้อเรียบร้อยครับ มาทุเรียนสวนลุงวฤทธิ์ไม่ผิดหวังครับ
เดี๋ยว
ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
อันนี้รุ่นผู้ชายแบบ
ไปดูสวนกัน ตอนนี้ก็ อยากได้พันธุ์ ทุเรียนก็ มีจำหน่ายนะครับ มีต้นจำหน่ายด้วยตอนนี้ทุเรียนเหลือไม่มากแล้ว ใกล้จะหมดแล้วก็มาปลายฤดู เดี๋ยว สวนทุเรียนลุงวฤทธิ์
ตายแล้วบ่
วิดีโอ ตอนนี้ต้นก็ แทบจะไม่มีเหลือลูกแล้วครับเพราะว่ามัน ปลายฤดูแล้วครับ ส่วนมากก็เก็บไปขายหมดแล้ว เกือบมาไม่ทันครับนี่เลยได้ไปหน่อยหนึ่ง กิโลนี่ สามร้อยบาท
สามร้อยหกสิบ
ก็ได้ ปาดติดไม้ติดมือกลับบ้านครับ ดีกว่าไม่ได้กิน
ต้นทุเรียน
อันนี้มีทุเรียนขายจำหน่ายนะครับไม่รู้ต้นเท่าไหร่ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ
ต้นทุเรียน
ต้นใหญ่นี่นะ ต้นใหญ่นี่สองร้อยครับเกือบสองเมตร ต้นเล็กก็สองร้อยครับ ดู สวยงาม ใครจะได้ทุเรียนไปปลูกก็มา ลุงวฤทธิ์นะครับ ก็มันมาปลายฤดูแล้วฝนจะตก ฝนจะตกแล้วครับ นี่คือ สวนทุเรียนลุงวฤทธิ์
มาเรื่อยๆคนไหนที่เขาเคยมาเนาะ
ก็ เดินทางกลับนะครับทุเรียนลุงวฤทธิ์ไม่อยู่ ไป
วลิตวลิต
ลุงวฤทธิ์ไม่อยู่ครับไปธุระ ก็กลับบ้านได้ทุเรียนกลับบ้านนะครับ
นะใคร
สองทีเลยนะคะ
อันนี้ก็อีกสวนหนึ่งครับสวน
สวนสุข
สวนลุง
สวนปูนสุข
สวนพูนสุขครับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ อำเภอกันทรลักษณ์
คือมาใส่สวนลุงหลีอ๋อค่ะ
จะเป็นนั่นครับนี่ทุเรียนครับ
ยูทูบ ถ่ายยูทูบ
ขายหน้าสวนเลย มี มังคุดด้วยนะครับ
ห่ออยู่ห่อถูกเราออกเพื่อ
อันนี้สตอ
ว่าไม่รับไปก็ต้องไปเอาออกจากถุงเด้อเยอะกว่านี้ถุงเนี่ย
สตอก็มีนะครับ
ไปห่อกระดาษกระดาษแล้วก็เอาออก
สวนลุง พูนสุข นอกจากทุเรียนก็มีเงาะเนี่ยนะครับ เงาะ เงาะก็มี
ตายแล้ว ตายฤดูแล้ว
ปลายฤดูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ซัมตาลมนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซัมตาลมตอนนี้ก็ มาลอดอุโมงค์ต้นยางนะครับ อุโมงค์ต้นยาง
บอกแง
ตอนนี้มาถึงสวนแม่ปียาครับ แต่ว่ามันหมดแล้วเงาะเงาะก็หมดแล้วครับเพราะเยอะเงาะออกเยอะแต่ว่าเรามาปลายฤดูแล้ว มันหมดแล้วครับมาดูทุเรียนก็พอได้นะครับ ทุเรียนก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ ทุเรียนครับ ยังหลงเหลืออยู่เพราะว่า สวนนี้มันเป็นสวนปลายๆนะครับท้ายๆ นี่ครับสวนทุเรียนแม่ปรียานะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่ครับ มีเยอะยังเหลืออีกเยอะครับ โอ้ยังเหลืออีกเยอะครับสวนทุเรียน แม่ปรียาโอ้โหนี่ยังเต็มต้นอยู่เลยครับต้นนี้ทำลูกยังเล็กครับ สวนทุเรียนแม่ปรียา ตำตะลมนะครับ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ก็ได้มาสามสวนแล้วครับมาเที่ยว มาดูทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับ อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับ ปีที่แล้วก็ มาได้กินอยู่ นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ต้นใหญ่สวยงามครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ตำตาลม นี่ครับ ไหนครับทุเรียน ทุเรียนทุเรียนทุเรียน ก็พอได้กินครับ นี่สวนนี้ต้นกำลังสวยงามนะครับเพราะว่าปีที่แล้วออกเป็นปีแรก อันนี้เป็นปีที่สองต้นยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ดู ทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟทำไมถึงบอกว่าภูเขาไฟเพราะว่าส่วนมากแล้วเป็นจะเป็นดินสีแดงนะครับ ดินจะเป็นดินแดง ดินภูเขาไฟเก่า นะครับที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ดินมันจะเป็นดินอย่างนี้เหมาะแก่การปลูกทุเรียนนะครับ นี่ครับทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษณ์สวนแม่ปรียานะครับอันนี้สวนแม่ปรียานะครับ ยังมีทุเรียนให้เห็นอยู่มีอีกเยอะนะครับ สวนนี้ยังเหลือเยอะ สวนแม่ปรียาสัมตารมนะครับ อำเภอ กันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับใครไม่เคยเห็นใครไม่เคยมาก็มาดูได้นะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ มาปีนี้เกือบไม่ทันครับ วันนี้วันที่ยี่สิบ หก มาดูครับต้นนี้ก็เต็ม นี่แหละครับทุเรียนภูเขาไฟ สวนแม่ปรียานะครับ
ท้ายน้อยท้ายน้อย
ซื้อตลาดใกล้บ้านไม่ได้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีกลิ่นหอมเลยครับต้องมากินที่สวนครับ ซื้อที่สวนครับ นี่ สวนทุเรียนแม่ปรียาที่สับตารม นี่ครับ ทุเรียนเต็มรถ นะครับ ทุเรียน เก็บใหม่ๆครับสดๆก็กินได้ประมาณวันจันทร์ ต้อง นี่ครับ สวนทุเรียน ยังล่ะ
หน่วยบ่งามสามหน่วยเข้าไปสั่มเลย
อ๋อจักบาท นี่ครับ สวนทุเรียนแม่ปิยานะครับ ใครมาก็ มามีป้ายตลอดทางนะครับสวนทุเรียน นี่ครับ ก็ มาเยี่ยมมาชมนะครับสวนทุเรียนแม่ปิยา อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดด้วยสวนแม่ปิยานะครับเพราะว่า เดินทางกลับมามีมาสามสวนนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดี